สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างเชลซีปะทะกับลิเวอร์พูลนะครับ แต่กันคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม เชลซีนะครับอาฮิมซีเยสและก็แบนซินวิลนะครับยังไม่พร้อมลงสนามนะครับเพราะว่าเจ็บนะครับส่วนที่เหลือยังอยู่กันครบครับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากทีมชุดที่บุกไปชนะไบรตันมานะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนั้นดิอาโก้อัลคาทาร่านะครับพร้อมเป็นตัวสำรองในเกมนี้นะครับส่วนดิโอโก้โซต้ายังไม่พร้อมลงนะครับส่วนตัวหลักๆอื่นๆไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจากเกมที่ชนะลีดมานะครับผม เชลซีนั้นมีความสดชื่นและก็ความแน่นอนขึ้นนะครับในปีนี้นะครับการเสริมนักเตะใหม่ๆบวกกับขุมกำลังเก่าๆนะครับที่หาตำแหน่ง 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดได้แล้วในเวลานี้นะครับทำให้พวกเขาน่าจะพร้อมต้านลิเวอร์พูลได้แล้วครับนอกจากสถิติการเจอกันหลังๆในบ้านเชลซีนะครับหงแดงนั้นยังต้องเหนื่อยตลอดนะครับแถมปีนี้เกมรับยังไม่ค่อยดีนะครับมองดูแล้วการบุกชนะสิงห์บลูเชลซีนั้นคงยากนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้ ลิเวอร์พูลต่อปปนะครับเปิดมาแบบนี้นะครับอยู่ลองลุ้นกิน2มุมดีกว่าครับเอาละครับฟันธงครับ อยู่เชลซี ชี้ช่องรวยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง